สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในเกม Car Parking กับผม CoNela สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาแต่งรถทหาร จะเป็นรถคันไหนเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในด่าน Desert ซึ่งเดี๋ยวผมจะเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว ใครมันมารับงานไว้ตรงนี้อ๋อมีหัวลากมารับงานเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูเขาก่อนว่าเขาทำอะไร โอ้หัวลากแต่งอะไรวะน่ะ ดูลายดูลายก่อน เอ้าไม่ใช่ของคันนี้อ่ะผมนึกว่ารถคันนี้รับงานไว้เนี่ยเห็นงานมันเข้ามา สงสัยมีคนรับไว้ล่วงหน้าแล้วกำลังขับมาเอาอ่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่อ่าตรงนี้ดีกว่าตรงร้านเขาขายรถผมจะพาทุกคนเอารถคันนี้ไปขาย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้เขาขับเลยไป มีคนรับงานนะสงสัยจะมีคนแบบว่าทำอาชีพอ่าขนขนอ่าขนไม้เพื่อหาเงินมาซื้อรถหรือเปล่าเดี๋ยวดูดิเขาจะทำยังไงเออหือเออหือ ยังไม่ทันไรไม้หล่นไปสองท่อนละสองท่อนละอู้ลายการ์ตูนสวยด้วยรถพี่แก ไปครับงั้นเราไปที่อ่า ร้าน Desert ดีกว่า กับ Dodge Charger ของผมในวันนี้ผมจะเอาไปขาย Dodge Challenger โอ้โคตรแรงโอ้โห ทำไมมันแรงจัง วิ่ง สามร้อยกว่าฮะโอ้ โหดเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอลองเอาไป หาท้าคนแข่ง ลองความเร็วดูสักหน่อยว่ารถคันนี้เนี่ยมันแรงหรือเปล่า มีใครที่จะแข่งกับผมไหม เฟรดี้ไปเฟรดี้ขอท้าเฟรดี้เอาเฟรดี้ออกไปแล้วมากับ Dodge Challenger กับรุ่นอะไรไม่รู้น่าจะเป็น เอ็น เอส เอ็กซ์ ป่ะคันขวามือน่าน่าจะใช่เนี่ยผมว่าใช่เลยอ่ะ โอ้โหสูสีครับสูสี ความแรงไม่ได้ต่างกันมากแต่แรงม้าผมเยอะกว่านะทำไมรถผมจะสู้ไม่ได้วะ เข้าเส้นไปแล้วฮะตอนนี้ ความเร็วครับ เก้าจุดศูนย์ ผมได้ เก้าจุดศูนย์ เขาได้ เก้าจุดสี่ ความเร็วก็ไม่ได้ห่างกัน โอเคก็เป็นการทดสอบความเร็วโอ้โห ทำไมเวลาดูมุมมองนี้โอ้โหเครื่องยนต์เราโคตรโหด เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอ่า เทอร์โบอะเทอร์โบอะไรนะ Charger Charger อะไรเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาอ่าเดี๋ยวผมขอรถมาขายก่อนที่เราจะไปแต่งรถทหารกันในวันนี้ เอาสัก สองล้านไปสองล้าน ไม่ถือว่าแพง เบาๆเพราะว่าเป็นรถที่อัพเครื่องยนต์มาให้เรียบร้อย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าราคาสองล้านผมว่าก็คุ้มอยู่อ่ามีคนกดซื้อให้เราเรียบร้อยไม่รู้ว่าใครซื้อไปน่าจะเป็นน้องคนเมื่อกี้หรือเปล่าที่เดินมาดูเสื้อฟ้า ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการไป อ่า ซื้อรถตำรวจ เออไม่ใช่ <laughs> ซื้อรถทหารมาแต่งแต่งรถทหารไปครับทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย เนื่องจากผมไม่ได้เล่นเกม Car Parking มาหลายวันก็ขอเข้ามาเล่นสักหน่อย ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะ เพราะว่า เคยทำไปหลายคอนเทนต์ละ คอนเทนต์ขับหัวลากก็เพิ่งก็เพิ่งทำไปไง ผมก็เลยยังยังไม่อยากทำนานๆทำทีจะดีกว่า อ๋อ นี่ไงรถคันใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเวอร์ชันล่าสุดที่เข้ามากับหัวลาก ใช่ไหมทุกคนน่าจะเป็นคันนี้ อ่า มันมีชื่อรุ่นว่าอะไรนะ Chevrolet Corvette C C ซี หก ป่ะ ซี หก ซี เจ็ด นี่แหละอะไรประมาณนี้แหละเท่าที่ผมจำได้นะ เป็นรถของพี่เบลิเฟอร์ เฮ้ยทำไมมันขึ้นร้อยห้าสิบทอง ทุกทุกคนดูที่มุมขวาบนมุมขวาบนนี่มันขึ้นห้าร้อยทองนะ แต่ตรงเนี้ยขึ้นห้าอ่าร้อยห้าสิบ มันเป็นชุดแต่งหรือเปล่า อ๋อ มันเป็นชุดแต่ง ชัวร์เลยเนี่ย ผมไปกดโดนชุดแต่งแล้วมันขึ้นร้อยห้าสิบทองนะไม่มีทอง อยากจะได้อยู่นะ เดี๋ยวค่อยเติมเงินซื้อ ไอ้รถทหารที่ผมจะมาแต่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อน มันจะเป็นรถที่มันคันใหญ่ๆเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดู มันจะเป็นรถคันสีเหลืองคันใหญ่ๆทุกคนน่าจะเคยเห็น ถ้าใครที่เคยเล่นโหมดอ่าสอนขับรถน่ะ มันจะอยู่มันจะอยู่ในโหมดนั้นแหละไอ้เจ้ารถคันนี้ มันน่าจะเป็นรถ tier ระดับไม่สูงมากนะคิดว่า น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ อ้าว หายไปไหนวะเนี่ย เอาไม่เจอเลย งงมากเลยตอนนี้ นี่ไงนี่ไง นี่ <laughs> อ๋อผมผมมีอยู่แล้วนะฮะ ผมมีอยู่ในกระดาษของผมอยู่แล้ว โอ้เป็นรถที่แบบว่า ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ มันเป็นรถที่แบบมันมันค่อนข้างจะแปลกนิดนึง มันเป็นรถทหารหรือว่ารถอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมคิดว่าน่าจะเป็นรถทหารที่เอาเอาไว้ขนเสบียงอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าข้างหลังมันเนี่ยค่อนข้างจะใส่ของได้เยอะ แต่มันจะมีแบบเป็นเป็นเป็นปิดประตูนะ น่าจะเป็นแบบพวกขนขนทหารมากกว่า หรือไม่ก็เป็นรถหน่วยแพทย์ทหารอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นรถแบบว่าแนวออฟโรดธรรมดาทั่วไป อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ผมจะเอารถคันนี้มาแต่งเป็นรถทหาร เราจะมาดูกัน เอ้าทำไมรถผมมันแต่งเป็นสภาพแบบนี้วะเนี่ย นะขอกดเข้าไปที่ดูการอัปเกรด เครื่องยนต์ยังไม่ได้อัปเกรดนะฮะ เครื่องยนต์ตอนนี้แรงม้าอยู่ที่หกร้อยสิบสองแรงม้า ซึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาอัพ เพราะว่าผมจะทำการไปแต่งในส่วนของลายทหารก่อน อ่า ผมบอกเลยว่าการแต่งลายทหารนี่ไม่ยากไม่ยาก ผมบอกเลย ใครที่อยากจะแต่งเนี่ยทำตามผมได้เลย นี่ วันนี้เราจะมาแต่งรถทหารรถลุงตู่ฮะ รถลุงตู่ <laughs> สำหรับล้อเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาเป็นล้อที่มันโหดหน่อยล้อแบบ รถคันนี้มันไม่ควรจะใส่ล้อใหญ่นะ เออไม่ควรจะใส่ล้อบาง ต้องใส่ล้อหนาๆ อันนี้ก็หนาไป น่าจะประมาณนี้ปะ นี่ประมาณนี้กำลังพอดี แต่ผมว่าล้อไม่เข้าอ่ะ ก้านก้านล้อมันต้องใหญ่ๆ ถ้าเป็นรถแบบเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นทรงอะไรแบบนี้ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยเข้า เออ นี่นี่นี่อันอันนี้เข้าเลย อันนี้เข้าเลย สีล้อเป็นสีอะไรดี สีดำดีกว่า ผมว่าน่าจะดุดี เราจะแต่งเป็นทหารแบบว่าทหารเอเชียสีเขียวอ่ะ ที่เป็นลายไอ้ลายพรางสีเขียว อ่า มันจะมีลายทหารอยู่นี่ไง อันนี้เลย มาจับมาแปะ นี่รถท่านประยุทธ์ ผมบอกเลยว่า อ่า เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียว เขียวเข้ม ทหารก็จะประมาณนี้ สีประมาณนี้ นี่ โอ้ยเท่เลยผมบอกเลย อ่ะ แล้วผมก็จะทำการแปะให้ทั่ว ค่อยๆแปะทีละอันดีกว่า มันจะได้แบบออกมาสวย อ่า นี่รถ รถท่านประยุทธ์ <laughs> รถท่านประยุทธ์ ชัวร์เลย เอาให้มันสวยๆนะ นี่ลายพรางของแท้ของแท้ ลายพรางของแท้เลยบอกเลย อ่า เฮ้ยทำไมมันโผล่มาด้านนี้อะลายมันโผล่มาด้านนี้อะอ๋อลายของผมมันนอน ไม่เกี่ยวนี่หว่า ถ้าลายมันบั๊กอะไม่รู้ว่าเป็นไร นี่ เออ แบบนี้ หายบั๊กละ โอเค ไปก๊อปลายฝั่งนั้นมา ปึ๊บ ลายทหาร ลายรถทหารท่านประยุทธ์ บอกเลยว่า โคตรโหด โคตรตึง โคตรอันตราย แน่นอนสำหรับคลิปในวันนี้ <laughs> อันตรายของแท้เลยนะเนี่ย คลิปเนี้ยโคตรอันตรายเลย อ่า เราก็จะ เอ้ย ทำไมผมเปลี่ยนล้อเป็นสีดำแล้ว โอ้ ผมไม่ได้กดซื้อ ก็ว่าอยู่ เดี๋ยวเราจะทำเป็นฝากระโปรงดำดีไหม ฝากระโปรงดำดีกว่าวะ เพราะว่าฝากระโปรงเนี่ยมันไม่ต้องใส่ อันนี้ก็ได้ ไม่ต้องใส่เป็นลายทหารอย่างเดียวก็ได้ นี่ เฮ้ย ผมว่าไม่เท่เลยว่ะ โอ้โห <laughs> อ่า เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีรถสิ สีรถสีอะไรดีถึงจะเท่ อุ้ย สีดำ สีเหลืองไหม สีเหลืองนี่มันทหารประเทศอะไรวะ สีเหลือง ถ้าอเมริกานี่มันต้องสีเทาปะ สีเทา สีรถต้องเป็นสีเทา อ่า ผมลองดูก่อนว่าสีไหนมันดี ผมว่าสีเหลืองโคตรเท่เลยวะ เออ นี่ทหารนี่ นี่ มันต้องประมาณนี้ เฮ้ย โคตรเท่ ยังเหมือนอะยังเหมือน อ่า แต่ผมต้องเปลี่ยนในส่วนของล้อก่อนทุกคน เดี๋ยวชุดแต่งมันมีอะไรเสริมบ้าง สปอยเลอร์ว่ะ สปอยเลอร์ตึงๆไป สปอยเลอร์ต้องสีดำ ชุดแต่งมันมีนะ นี่เท่ด้วย แต่ผมไม่มีทองซื้อมัน อืม ต้องใช้ทอง อันนี้คืออะไร อืม ไม่มีตังค์อ่ะอยากอยากมีทองอ่ะไม่มีเงินเติม อ่ะล้อผมเอาล้ออันนี้เมื่อกี้กดไปแล้วทำไมไม่ซื้อให้ผม เอาล้อเล็กสิล้อใหญ่มันไม่เหมือน แต่รู้สึกว่ารถเตี้ยไปทุกคนรู้สึกว่ารถเตี้ยไป เราจะไปปรับในส่วนของความสูง เอา reset ก่อนปึ๊บนี่ รถทหารมันต้องแบบดุๆดันๆนะนี่เอาล้อออกให้สุดความสูงขึ้นให้สุด ผมบอกเลย โอ้ย <laughs> คันโคตรใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปรับในส่วนของสีกระจกก่อนตอนนี้ผมปรับสีกระจกไว้แบบไหน เอาแบบสว่างสว่างนี่แหละ เอ้ยไม่ดีเอ้ยไม่เป็นไรหรอกกระจกใสนี่แหละผมว่า ความสมจริงมันก็มีอยู่ เฮ้ยผมอยากจะใส่ธงมากเลยถ้าใส่ธงโอ้ย <laughs> โอ้ถ้าใส่ธงได้นี่ผมบอกเลย โอ้อันนี้มีธงอะไรที่เราแบบว่าเคยซื้อไหม ไม่มีสักธงหนึ่ง ถ้าใส่เป็นธงถ้าใส่ธงเนี่ยผมว่าที่ เนี่ยดูดิ โอ้เท่เลย มันต้องลายทหารแบบนี้มันต้องใส่เป็นของประเทศพวกอ่า ไออะไรนะพวกอิสราเอลอะไรแบบนี้ <laughs> พวกรัสเซียอะไรแบบนี้ผมว่าน่าจะเหมือน โอ้โหโหสัตว์รัสเซียของแท้เลยเนี่ยของแท้เลยแต่ผมว่าผมไม่ใส่ดีกว่า อ่ะไม่ต้องใส่หรอกเอามันแบบนี้แหละ แต่ผมต้องไปอัพในส่วนของเครื่องยนต์ก่อนตอนนี้ต้องใส่เป็นเครื่องแรงที่สุด เทอร์โบสองแสนไม่ควรพลาด ยางต้องเป็นยางแนวออฟโรดเพราะว่ารถเราเป็นแนวออฟโรดแนวปีนเขาปีนผา เราแต่งเป็นแนวปีนผาก็จริงแต่เราจะไม่ได้ไปวิ่งบนผาเราจะไปวิ่งในทางธรรมดานี่แหละ โอ้โห มันหล่อซะเหลือเกินแต่ผมขอเลือกหาดูล้อใหม่ก่อนผมรู้สึกว่าผมอยากได้ล้อใหม่ที่มันเท่กว่านี้ โอ้โห ทำไมล้อนี่เท่จัง ถ้าใส่ล้อบางไปมันก็ไม่เหมือนมันมันรู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยมีความสมจริง เนี่ยประมาณเนี้ย สมจริง สีล้ออืมสีล้อนี่ สีไม่ไม่เข้าอ่ะใส่ล้อเฟอร์รารี่เลยเป็นไง ไอ้บ้าใส่ใส่ล้อเฟอร์รารี่เลยเหรอมันไม่ใช่ เอ่อต่อไป เดี๋ยวขอเลือกดูล้อสักคู่หนึ่งสักคู่หนึ่งผมยังไม่เจอล้อที่ถูกใจเลย เฮ้ยอันนี้เท่ เฮ้ย เอ้ยผมว่าล้อสีขาวเท่ว่ะ ขอปรับในส่วนของสีล้อนี้ เฮ้ย รอเลยแบบนี้เออ เอาแบบนี้แหละผมว่าเท่สุดละนี่โอ้ลายทหารล้อขาว ผมว่าโคตรเท่อะแบบเนี้ย อันนี้โอเคน้ำหนักการถ่วงน้ำหนักไม่ต้องไปปรับอะไรเอาไว้แบบนี้แหละผมว่าน่าจะโอเคที่สุดละ ได้ทุกคนแต่งประมาณนี้แต่ เฮ้ยมันมีแต่สามชาไหม สามชาไม่มี นี่สามชาสามชาแบบ car parking เอานี่แหละ เฮ้ยเมื่อกี้กดเปลี่ยนยังเอายังไม่ได้เปลี่ยนนี่มา อ่าโอเค ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าว่ารถคันนี้มันจะโหดจะเท่สักแค่ไหนไปฮะมาแล้วฮะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันในด่าน Desert โอ้โหเดี๋ยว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 ใครมันแต่งหัวลากลายโดราเอมอนวะนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไปดูหน่อยขอไปดูหน่อย โอ้โห แต่งใส่รถเล็กว่าอลังการแล้วอันนี้ล่อแต่งใส่หัวลากเลยโอ้โหโคตรอลังการงานสร้าง ดูดิ เท่เกินโอ้ยอันนี้ลายการ์ตูนอะไรวะเนี่ยลุงตู่ด้วยชื่อลุงตู่ด้วย โอ้โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายดูดิ เกินเกินปุยมุย โอ้มันเด่นซะเหลือเกินดูดิ ขับไปไหนก็เด่นอ่ะมันคันใหญ่อ่ะ แม่ ไอ้รถเราที่เพิ่งแต่งมานี่คือแบบ ไม่มีไม่มีความหมายเลยเฮ้ยมีคนแบบพูดว่าขายรถรถกระบะไหม อ่ะมันไม่เกี่ยวกับเราไปเราไปหาสิ่งรถดีกว่า เราท้าหัวลากนี่เลยแข่งเลยมาเฮ้ยมีคนขอแลกรถกับเราอะซิลเวีย ซิลเวียคันไหน แต่งสวยหรือเปล่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ซิลเวียอยากมาขอแลกรถกับเราเฉยเลย รถลายทหารนี่นะจะมาขอแลกแล้วผมท้าหัวลากไปไม่ตอบรับคำท้าอีก อ่าขอเป็นอ่ะ เอ อี แปดหก คันนั้นละกันมา เอ อี แปดหก ขอขอขอ test ความเร็วหน่อยอ่า มา ไม่ได้จูนมาด้วยรถแล้วโอ้โห มันแรงเกินมันแรงเกินโทษที แม่ดุดันสุดเหลือเกินจะออกตัวทีนี่คือรถสั่นสะบัดกันเลยทีเดียวเชียว มันแรงมันแรงมา มาเลยจ้า เออมัวแต่ burn ยางอยู่นั่นแหละ มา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  รถผมเนี่ยเครื่องมันร้อนแล้วเนี่ย มาฮะกับรถ รถทาคุมิ เอ อี แปดหก ปะทะรถลุงตู่เลสซิ่ง ไทยแลนด์ มาดูกันว่ารถเราจะสู้รถเขาได้หรือเปล่าหวังว่าจะไม่ใช่รถสเต็ปรถบักนะ โอ้โหไปแล้วฮะจังหวะนี้โอ้โคตรแรง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา เฮ้ย โอ้ย cancel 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 โอ้แบบนี้ไม่ได้ cancel เลย cancel เลย เอาขอท้าเป็นอันนี้แหละผมโอ้หัวลากหัวลากมาจอดขวางทางอ่ะทุกคน โอ้ เมื่อกี้ยังแข่งไม่เสร็จเลยเอาใหม่เอาใหม่ ยังแข่งไม่เสร็จเลย โอ้มันมันติดหัวลากไง ผมไม่รู้ว่ามันติดหัวลากด้วยซ้ำ ผมรู้สึกว่าการถ่วงน้ำหนักแปลกๆฮะ ขอ reset ก่อนเนี่ยก็ลงต่ำสุดแล้วนี่ว่า ถ้าแบบเนี้ยมันจะยกล้อไม่รู้ว่ามันยกล้อหรือเปล่านะขอลองดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการถ่วงน้ำหนักแบบยกล้อจะสามารถยกล้อได้หรือเปล่าสำหรับรถที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูว่าจะยกล้อได้หรือเปล่า โอ้โหขึ้นขึ้น แม่กระโดดเป็นกบกันเลย ยกเบาๆยกเบาๆ ฮะทำไม ทำไมเสียงรถมันแปลกๆวะเนี่ยเอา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  หนักกว่าเดิมแล้วอาการทีนี้เอา เอ้ยไปถ่วงน้ำหนักคืนปกติดีกว่าผมคิดว่านะเอาเอาโดดใหญ่โดดเป็นกบเลยเอาเอาโดดเป็นกบเลยไอ้บ้าเอ้ยอ่ะถ่วงคืนถ่วงคืน ไว้แบบนี้มันคว่ำซะละ โอเค อ่าแล้วผมจะเข้ามาทำไมเนี่ย <laughs> จะเข้ามาทำไมอ่าเดี๋ยวนะขอใส่สติกเกอร์สักหน่อยละกัน ใส่เป็นรถประยุทธ์อ่ารถประยุทธ์อันนี้เอาให้มันเด่นๆไปเลย รถทหารนี่เขียนไปว่ารถประยุทธ์ ใส่สองข้างแบบนี้ครับ ปั๊บแล้วผมก็จะเขียนอีโมจิไม่ใช่อีโมจิอ่าตัวเลขตัวหนังสือใส่ไปว่า รถ ประยุทธ์ อ่าแบบนี้หรือเปล่าวะประยุทธ์เขียนถูกเขียนถูกปะ แบบนี้ อ่า นี่ โอ้ยโคตรตึง <laughs> โคตรตึง ตัวตึงแห่ง car parking ใส่เป็นอ่าเออตัวสีเหลืองผมว่าเท่ป่ะ แต่ต้องใส่ background เป็นสีดำก่อน background เป็นสีดำ อันนี้คือทำ background ก่อนนะ ทำ background ให้ตัวหนังสือมันดูมีมิติครับ ปึ๊บ ใส่ไปสี่ช่อง อ่ะ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีเหลือง นี่ เห็นไหมตัวหนังสือของเรามันจะดูมีมิติมากยิ่งขึ้น มันเหมือนมันเป็นเงา เอ้ยเท่ เท่โคตรตึง <laughs> โคตรอันตราย โคตรตึงโคตรอันตรายของแท้เลยเนี่ย โอ้ โอเคครับ อ่ะเราขอแต่งให้เสร็จก่อน ปึ๊บ อันนี้เงาหนาไปหรือเปล่าวะ อ่ะโอเค จุดที่สอง ครับจุดที่สามจุดที่สี่ เรียบร้อยแล้วก็ไปก๊อปตัวสีเหลืองมา ใส่แบบนี้ แล้วก็เราก็จะได้รถ อ่ารถประยุทธ์ อ่านี่ <laughs> ที่เลย โอ้ย โคตรตึง อ่าข้างหน้าที่ใส่สติกเกอร์อะไรดี อ่าใส่เป็นว่ารถทหารดีกว่าเออเขาจะได้รู้ว่านี่คือรถทหารนะอะไรแบบนี้ รถทหาร อ่าทำไมผมไม่แต่งให้มันเสร็จแต่แรกวะเอา ช่างมันเถอะอ่ะใส่รถทหารไปเอ้ยเอาประยุทธ์นี่แหละเอ้ย เอาประยุทธ์นี่แหละมา นี่ ตึงๆไป อันนี้เอาเป็นตัวหนังสือสีเหลืองแบบเหลืองไปเลยไม่ต้องมีงงมีเงา ไม่มีมันก็ไม่ได้ เอาเงานิดเดียวพอละ นี่ โอ้โห เฮ้ยใส่ป้ายทะเบียนไหม ไม่ใส่อ่ะมันใส่ไม่ได้อ่ะเอาประมาณนี้พอละมาแต่งรอบที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะไปทดสอบ ความโหดความแรงกันเอาละท่านผู้ชมมาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในด่าน Desert โอ้โหจูนมาใหม่โหดกว่าเดิม ความแรงความโหดเรามันเพิ่มขึ้นละบวกกับใส่สติกเกอร์รถประยุทธ์เข้าไป ความโหดของเรานี่มันเพิ่มขึ้นอุ้ยอุ้ย โอ้โหแรงเกินไงแรงเกินไงรถก็เลยมีอาการสะบัด แม่ แค่สติกเกอร์ก็ทำให้รถมันแรงขึ้นได้นะเนี่ยผมเพิ่งจะรู้เกมนี้ มันน่าจะเป็นเพราะว่าสติกเกอร์ท่านประยุทธ์นี่แหละทำให้รถเรามันแรงขึ้นโอ้โหข้างหน้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เจอหัวลากมาขวางทางอีกแล้วแบบนี้มันแข่งรถไม่ได้นะแบบนี้ถ้ามีหัวลากมาขวางทางแบบนี้มัน ไม่สามารถแข่งรถได้แล้วกูท้าหัวลากแม่งเลยอ่ะหัวลากมา หัวลาก <laughs> ท้าได้หรือเปล่าเนี่ยเอาหัวลากเออท้าได้ว่ะ มาหัวลากมาแข่งกับผมหน่อย รถประยุทธ์เนี่ยมา ท้าหัวลากแข่งมันจะมันจะดูโหดไปไหม ไอ้มีคนแต่งลายการ์ตูนเยอะเลย โอ้ย แล้วเขาทำอะไรกันนะแล้วผมจะท้าคนอื่นแข่งก็ท้าแข่งไม่ได้ ไอ้รถหัวลากทำไมมันเกรียนจังวะเนี่ยมันขับเข้ามาทำไมตรงนี้มันไม่ได้มันไม่ใช่ที่ส่งงานไม่ใช่เหรอ ที่ส่งงานมันไม่ควรจะเป็นตรงนี้นี่ เอ่อแล้วไอ้คำท้าแข่งของผมมันยังไม่กลับมาอีกนะผมท้ามันไม่ปฏิเสธให้ผมเฉย กระบะ full option ว่ะทุกคนอู้โคตรเท่เลย โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย เฮ้ยมีคนกดอ้วกด้วยอ่ะขอท้าใครแข่งอ่ะไอ้คันนี้ไอ้คันสีน้ำเงินที่มันกำลังดีดๆเนี่ยมา ขอท้าแข่งหน่อย แล้วไม่รับคำท้าเราด้วยนะ มันเป็นอะไรคนในเกมนี้ทำไมชอบท้าแบบท้าไปแล้วไม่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 ชอบรับคำท้าแข่งเนี่ย ไม่ชอบแข่งแล้วเหรออะ ไม่ชอบตึงแล้วเหรอเราอะ มา แรงมาเท่ากันเลยมา เอ้ย เอฟ วัน เอฟ วัน อย่านะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ เอ้ยยังไงดูเวลาดูเวลา เอ้ยผมแพ้ได้ไงวะเนี่ย แต่เวลาเราดีขึ้นกว่ารอบที่แล้วนะแต่ผมก็ยังแพ้อยู่ โอ้โหน้ำหนักรถเรามันเยอะขนาดนี้วิ่งได้แค่นี้ผมก็ถือว่ามันมันก็โอเคแล้วนะ มันก็แรงอยู่ เดี๋ยวเราไปรับงานดีกว่าทุกคน รับงานเป็นคาโก้รับได้ไหมเฮ้ยทำไมมันขึ้นให้รับได้อะ อ่ะเอาตรงนี้แหละไป <laughs> มันรับได้จริงหรือเปล่าวะเนี่ยเอารถพังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาเอารถไปซ่อมก่อนเอารถไปซ่อมก่อน รถพังแล้ววิ่งไม่ออกนะตอนเนี้ย เอ้าผมว่ารถผมบักชัวร์เลยวะ เอ้า เป็นไรเนี่ย เออนี่ที่ซ่อมอยู่ใกล้ๆเลย เอ้า โอเค วิ่งออกอย่างทีเนี้ย เออ โอ้โห วิ่งออกฉลุยเลย โคตรแรงโคตรตึงเลยทีเนี้ย เออเชื่อ <laughs> โอ้ อันนี้มันเกรียนที่บหายเลย เนี่ยเกะกะคนอื่น นี่พ่วงผมอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะเอาพ่วงได้หรือเปล่าวะเนี่ย มันไม่น่าจะได้มั้ง หรือว่ามันได้วะเราขอลองดูหน่อย เออ <laughs> ไม่ได้ว่ะทุกคนไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้เนี่ยมันไม่รับ มันไม่รับพ่วงให้เรา cancel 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 เกะกะ เกะกะ อ่ะ cancel ไป เออ รู้สึกว่ามันจะเกะกะ เอ้า cancel อ๋อ นึกว่าจะไม่ออกแม่ออกช้า ไปทุกคนเรามาวิ่งแท็กซี่เล่นกันดีกว่าในเมื่อ ไปหาคนแข่งแล้วมันไม่มีใครอยากจะมาแข่งสักเท่าไหร่ โอ้ รถมันดีด รถมันดีด โทษที รถพี่มันแรงไงน้อง ไปฮะ กับแท็กซี่ปะไล แท็กซี่ประยุทธ์ จะว่าไปมันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ผมรับคนมาแล้วเหรอทำไม อ๋อ นี่คนอยู่ตรงนี้ คนมาอยู่ตรงด่าน เขามาทำอะไรที่นี่อ่ะ อาจจะแบบว่าเป็นนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้หรือเปล่า มาคือไปยืนอะไรอยู่บนนั้นวะน่ะ ขึ้นมา โอเค อ้าว ประเด็นคือต้องไปทางนี้ด้วย ไป ไป ไปก็ไปวะ ยิงยาวเลยทีเนี้ย มาดูวัดความแรงไปในตัว อ่า ขอดูระยะทางหน่อย สามกิโล อ๋อ นี่ใกล้ๆ ใกล้ๆ ไม่ไกลมาก โอ้โห โคตรแรงอะ รถคันนี้น้ำหนักไม่น่าจะต่ำกว่าสามตันขึ้น คิดว่านะ เพราะว่ามันเป็นรถทหารแล้วมันคันใหญ่มากเลย เมื่อไป เมื่อไปเทียบกับรถปกติทั่วไป ตอนที่เราวิ่งอ่ะ เราวิ่งได้แปดวิเก้าวิก็ถือว่าแรงแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นรถทหารไง เหยียบยาวๆสามร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว เบรก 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 โอ้โห เบรกทีล้อสั่นกันเลย เฮ้ย ทำไมอัตราเร่งมันโหดจังวะเนี่ยรถคันนี้ อัตราพุ่ง อัตราพุ่ง อัตราออกตัว รู้สึกว่ามัน มันพุ่งอ่ะ ดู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 นะ ดูนะ เนี่ย เนี่ย มันพุ่งดีมาก แป๊บเดียวขึ้นร้อยกว่าแล้วอ่ะ ดูนะ ดูนะ เอาใหม่ ดูดิ ไม่กี่วิเอง ไม่ถึงวิ ประมาณวิหนึ่งอ่ะ ขึ้นแบบไปร้อยกว่าเลย โคตรแรงเลย แต่ แต่พอแบบสับสองสับสามเรารู้ว่ามัน มัน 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 มันช้า แต่เกียร์หนึ่งอ่ะ เร็วมากเลย เว้ย ทุกคนครับ ตอนนี้ ฟ้าร้องดังมากครับ ที่บ้านผม คือตอนนี้ฝนจะตกแล้วครับ อ่ <laughs> ไม่น่าจะทำคลิปต่อได้แล้วมั้งเนี่ยน่าจะพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วมั้งวันนี้นะฮะ หวังว่าท่านผู้ชมจะ พอพอใจกับสิ่งที่ผมทำในวันนี้ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบหรือเปล่านะถ้าชอบกดไลค์ให้ผมด้วยสำหรับใครที่ชอบเกม Car Parking แล้วอยากให้ผมมาทำอีก ผมก็ จะพยายามมาทำให้ทุกคนดูเรื่อยๆแล้วกันถ้าถ้าผมมีคอนเทนต์วันนี้ผมไม่มีคอนเทนต์ผมก็ไม่ได้มาทำ นะ ตามนั้นเลยทุกคน อ่ะวันนี้เราจบกันเพียงเท่านี้กันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถไปขายก่อนดีไหมเฮ้ยยังไม่ขายดีกว่าไม่ขายไม่ขาย มาทุกคนถ้าผมเอารถท่านประยุทธ์มาขายเนี่ยจะขายออกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ามีตรงไหนว่างอ๋อข้างหลังข้างหลังว่างข้างหลังว่างมา รถท่านประยุทธ์มาถ้าเราขายนี่จะขายออกหรือเปล่า เอาสักห้าล้านไปสิบร้อยเอาห้าล้านไม่ได้วะ ห้าล้าน หมื่นแสนล้านอ่ะห้าล้าน โอเครถท่านประยุทธ์ รถประยุทธ์ห้าล้านบาท จะมีคนซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน มีคนสนใจไหม โอ้โห เลท่อหล่อเท่ขนาดนี้ ไม่อยากได้ได้ยังไงนี่ เหินตามลุงตู <laughs> มีคนกดขำให้รถเราด้วยแม่ที่ออกจะที่ขนาดนี้ ต้องซื้อต้องจัดแล้ว ต้องจัดแล้วป่ะห้าล้านเพลงไปเหรออ่ะเดี๋ยวผมขายถูกๆให้แล้วกัน ผมขายถูกๆให้แล้วกัน เอาเป็น ล้านห้าไปล้านห้าอ่ะเต็มที่ล้านห้า ห้าล้านไม่ออกเอาล้านห้าอ่า <laughs> ล้านห้าขายออกเฉยเลย โอ้ออกจะเท่ขนาดนี้อุ้ย รถแต่ละคันในเกมนี้มีแต่คันสวยๆหล่อๆผมเลยอย่างชอบเลยว่ะ เจ ดี เอ็ม เอ สวยหล่อกันทั้งนั้นเลย เอาละครับทุกคนครับในวันนี้ผมคิดว่าเราก็น่าจะ เพียงพอไว้แค่นี้โอ้นี่มันกระบะซิ่งไทยโคตรเท่เลย แต่งแม่ประตูดำมาด้วยนะเท่เกิน ไปทุกคนไปฮะวันนี้ก็เล่นขำๆพอแล้ว